สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 19 ถึง 25 กรกฎาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษต้องเอาตัวรอดนะคะ แทบจะในทุกๆสถานการณ์ บางคนอาจจะได้เจอเรื่องคับขันนะคะ เรื่องของการเงิน เรื่องของอาชีพ เรื่องของภาระรับผิดชอบนะคะ เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ยุ่งที่คุณจะต้องหมุนทั้งเงินนะคะ แล้วก็ทำงานให้หนัก เป็นช่วงจับแพะชนแกะก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบริหารแบ่งเวลาอย่างรอบคอบนะคะ มีการพักผ่อนให้เพียงพอไม่หักโหมมากเกินไปนะคะ การทำงานนะคะ เรื่องของการเงินการบัญชี เรื่องการซื้อมาขายไปค้าขายจะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ คุณจะ ยอมเหนื่อยยอมลงแรงของตัวเองนะคะ เพื่อให้ธุรกิจสำเร็จการงานสำเร็จ ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ เป็นช่วงที่ต้องประคับประคองให้ผ่านพ้นช่วงสัปดาห์นี้ไปได้ เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเก็บเงินให้อยู่นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายมากขึ้น ระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกง แล้วก็คนมาขอหยิบยืมนะคะ จะได้คืนยาก เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษต้องหมุนเงินนะคะ มีเหตุให้ต้องกินต้องใช้ หรือว่ามีภาระรับผิดชอบ บางคนอาจจะมีเรื่องของหนี้สิน หรือว่าครอบครัว เรื่องของสุขภาพคนรอบข้างเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณต้อง ช่วยเหลือออกไปนะคะ การทำธุรกิจก็เป็นช่วงที่ต้องหาเงินมาโปะมาปิดนะคะ มาหมุนมาลงทุนแบบนั้นเพื่อให้เติบโตหรือเพื่อให้อยู่ได้นะคะ เรื่องของสุขภาพระวังความเครียดวิตกกังวล นอนน้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นเอ็นปวดเมื่อยได้ง่าย ระวังล้มป่วยหากคุณพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะในเรื่องของความรักท่านที่ยังโสดสัปดาห์นี้อาจจะไม่เด่นนะคะ เพราะว่าเน้นเรื่องของภาระเรื่องของชีวิตก่อนนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาสวีทกันมากนัก ต่างคนต่างทำงานนะคะ แล้วก็มีความคิดความเครียดเรื่องของเงินเป็นพิเศษ ก็สัปดาห์นี้พยายามแบ่งเวลาโทรหากันทักทายกันบ้างนะคะ จะได้มี ความรักให้กันเป็นกำลังใจให้กันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ